สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่หน้าวัดเทวปราสาท นะครับ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรนั่นเอง แล้วก็แม่น้ำที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็คือแม่น้ำน่าน นะครับ ที่ไหลผ่านอำเภอตะพานหิน เวลาผมมากลับบ้านมาที่ทับค้อนะครับ ก็จะมาเที่ยวตลาด ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าตลาดแดงทองดี นะครับ ซึ่งก็เป็นอารยธรรมตลาดนะที่ผมมักจะพาพี่น้องไปเที่ยวอยู่เสมอนะแม่น้ำน่านก็แถวนี้มีหินเยอะ ซึ่งตะพานหินก็มีตำนาน นะครับ ว่ามี หินดาน หินดินดาน โผล่ขึ้นมา กลางลำน้ำนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยว พามาชมวิว ยามเช้ากับแม่น้ำน่านหน้าวัดเทวปราสาทก็ยังไม่ได้เข้าไปฮะว่าจะไป ไหว้พระพุทธเกศมงคลนะครับหรือหลวงพ่อโต วัดเทวปราสาทตะพานหิน เดี๋ยวเดิน ไปตลาดนะฮะไปชม วิถีชุมชนของชาวตลาด ยามเช้ามันหากันได้ง่ายๆที่ไหนล่ะ กว่าจากศรีราชาจะมาตะพานหินเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้องนะ นะครับ ตรงนี้ถ้าเดินตรงต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะไป โผล่ที่สถานีรถไฟตะพานหิน สว่างขึ้นมาอีกนิดนึง เห็นสะพานชัดเจนแล้ว มีปลาตั้งโขมีโจ๊กมีข้าวต้ม มีผลไม้ ที่ผมเล็งไว้เช้านี้ก็เป็นกุ้งทอด กุ้งแพ อ่านี่กุ้งทอดนี่ปลาอะไรเอ่ย
ปลาส้มจ้ะ
ปลาส้มเหรอ
ตะเพียน
อ๋อตะเพียนส้ม กุ้งแพเท่าไหร่ครับ
แพ้ไอ้ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ
ถุงละยี่สิบบาท
จ้ะ
เอาสักสามถุง นี่ทอดใหม่ๆ อันนี้ผักข้าวนี่ผักผักปลังใช่ไหม
จ้าผักปังผักปังผักปังจ้ะ
อ๋อ
ก้าละห้าบาท
เป็นกุ้งสดๆนี่กบกุ้ง กบกุ้ง หนู <laughs> ตรงนี้หมูย่างนี่อร่อยนะฮะร้านนี้อร่อย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีร้านเขาเรียกข้าวเหนียวห่อ เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหน่ากินมาก หลายอย่างเลย นะครับพอสุดถนนตรงนี้ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าสถานีรถไฟก็จะมีโรงแรมหัวหิน นิวหัวหินนะฮะแต่อยู่ที่นิวตะพานหิน เช้านี้ก็กับบรรยากาศนิดๆหน่อยๆตะพานหิน ตั้งแต่เช้าตรู่เลยตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเรียกว่าตั้งแต่ไก่โฮ นะครับก็มาเดิน ตั้งแต่ สะพานเทวปราสาทนะครับที่ มีแม่น้ำน่านไหลผ่านนะครับแล้วก็เดินผ่าน ตลาดแดงทองดีที่เป็นตลาดสดของชาวตะพานหินที่จะมามีวิถีการกินอยู่ ในตอนเช้าๆกัน นะครับแล้วก็เดินกลับมาที่ สถานีรถไฟตะพานหินโดยผ่าน โรงแรมนิวหัวหิน นะครับพี่น้องก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องของ ในอำเภอตะพานหินเนี่ยมากมายนะฮะ เป็นซอยเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะแทบไม่น่าเชื่อว่า เป็นอำเภอหนึ่งที่มีความเจริญนะเทียบได้กับจังหวัดเลยก็ว่าได้นะ ส่วน ที่มาแห่งความมีตึกรามบ้านช่องมากมายขนาดนี้ ตามความเข้าใจของผมเองนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขากำหนดให้ ตรงสถานีตะพานหินเนี่ยเป็นสถานีที่จะเชื่อมต่อไปที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ ผ่านทางอำเภอตะเคาะ ไปเขาทรายไปออกไปชนแดนนะแล้วก็เข้าเพชรบูรณ์เลยเพราะเนื่องมาจากว่า ทางสมัยจอมพลปเนี่ยเขาจะมีการย้ายเมืองจาก จากเมืองหลวงกรุงเทพมาอยู่ที่เพชรบูรณ์นะเพราะตอนช่วงสงครามโลกเนี่ย กรุงเทพไปโดนบอมหนักเหลือเกินนะฮะ ก็เลย จะมีการย้ายเมืองมาที่นี่เพราะนั้นการย้ายเมืองมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ งั้นผู้คนก็จะต้องแห่ตามมา ตึกรามบ้านช่องก็ต้องเกิดขึ้นสถานีรถไฟที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เหมาะสมก็ต้องมีเหมือนกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่ต่อไปกับ Suanpin Sriracha ตะพานหินครับพี่น้องครับ